สวัสดีครับ ห่างหายไป หลายวันเนาะ เป็นสัปดาห์เลย ว่าจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ก็ยังน้อยอยู่เนาะ ช่องทางตัวเลข ก็มีอยู่มี ก็ เมื่อวาน15 ค่ำเดือน 11เนาะวันออกพรรษา วันออกพรรษาก็ทุกคนคงจะ เข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะ ใครไม่ได้เข้าวัดก็ หาโอกาส นะทำบุญสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนาะทาง ช่องทางไหนที่พอจะทำได้ก็ เลือกทำ แล้วพอดี พูดถึงออกพรรษาผมก็ดูข่าว เนาะเมื่อเช้าดูข่าว ก็เมื่อวานไม่ได้ดูเนาะเมื่อวานดูกีฬาทั้งวันเลยก็เมื่อเช้า ได้ดูข่าว ก็เลย นี่แหละตามนี้แหละดูพอดีดูช่องไทยรัฐเนาะต้องขอบคุณช่องไทยรัฐเนาะทาง YouTube ผมเปิดดูทาง YouTube พอดี ก็จะเห็นข่าวเนาะบั้งไฟพญานาคใช่ไหมมีไลฟ์สดมีอะไรเต็มไปหมดเลยเมื่อวาน ก็ส่วนของเรา ทนฟังสักนิดนึงภาพและเสียงอาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะ ของผมอาจจะเป็นแบบคลิปบ้านๆทำง่ายๆวันนี้ ง่ายๆแต่วันนี้มีข้อมูลตัวเลขเนาะเอามาฝาก อาจจะเป็น บุญวาสนาของ พวกเราทุกคนที่เข้ามาดูเนาะพอดีผมเจอผมก็ ตัวเลขจาก พญานาคเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อผมเองผมดูข่าวผมเห็นเอง ผมก็เอาข้อมูลมา จาก ข่าวจาก นี่แหละในข่าวของช่องไทยรัฐนี่แหละ เนาะเป็นตัวเลขจาก พูดง่ายๆว่าจาก พญานาคนั่นแหละเนาะ ผมว่า แทบจะทุกคนแล้วเนาะมีความเชื่อเนาะเข้าเรื่องตัวเลขอยากดูตัวเลขก็เห็นในคลิปในเป็นคลิปของไทยรัฐนะพวกเราเข้าไปดูเองได้แต่อันนี้ผมจะนำเสนอให้ที่ผมเจอเนาะ คลิปแรกนะผมพอดีผมเจอตัวเลขอยู่ประมาณ3กลุ่มนะ3ชุด3ชุด แต่มันจะมีชัดๆอยู่พวกเราค่อยๆดูทนดูนะ ทนดูไป คลิปแรกผมเปิดมาผมเจอให้พวกเราดู ดู อันนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่มีตัวเลขนะในคลิปนี่เขานำเสนอข่าวตรงนี้ ตรงนี้เห็นแล้ว ตรงนี้มีเห็นพญานาคอันนี้ให้ดูพวกเราดูสัก5 วินาทีก่อน พวกเราเห็นไหม โอเค บอกตรงนี้เลยชัดเจนมาก เต็มจอเลย ทุกคนก็จะตามข่าวตาม TikTok ตามอะไรเต็มไปหมดเลย ก็จะดูแต่บั้งไฟพญานาคนะใช่ไหมมันคนทำหรือเกิดขึ้นจากน้ำโดยธรรมชาติเนาะเราก็อย่าไปสนใจเลยสนใจของเราก็คือ เรื่องตัวเลขพวกเราเห็นแล้วผมพูดตรงนี้เห็นแล้ว ชัดมากใหญ่มาก ชัดมากใหญ่มาก พวกเราดูปลายนี้นะนี่ ปืดปืดปืด นี่คือเลข5นี่คือเลข5ผมบอกตรงนี้เนี่ยนี่คือ ถ้า หวยออกจริงๆก็คงจะเป็นบุญวาสนาเนาะ ผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสไปดูบั้งไฟพญานาคสักทีหนึ่ง เนาะก็ตรงนี้เห็นเลขเดียว ตรงนี้เห็นเลขเดียวนี้น่าจะเป็น ในข่าวเขาบอกว่าที่ อะไรบ้านวังม่วงหรืออะไรสักอย่างนึงแหละที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย เนาะพวกเราดูต่ออีกสักนิดนึง นะเขาบอกก็ต้องเห็นดิ เห็นหมายถึงบั้งไฟพญานาคนะแต่ผมเห็นอย่างอื่นเขามองบั้งไฟพญานาคแต่เห็นอย่างอื่น นะชัดไหมก็เต็มจออยู่นะ พวกเราเห็นเต็มอยู่นะ นี่นะ ถ้าเกิดเป็นบุญวาสนาของพวกเรา เนาะ5นี่5ตัวหนึ่ง เห็น5ตัวหนึ่งชัดๆ5ตัวหนึ่งชัดๆเลย นี่ใครจะไม่เห็นเขาบอกว่าใครจะไม่เห็นไอ้บ้า ใช่ไหม เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วแต่ในคลิปนะก็พูดถึงบั้งไฟเนาะ พูดถึงบั้งไฟดวงไฟเห็นประจำอยู่แล้วส่วนตัวผมก็เห็นอยู่แล้วออกตามทุ่งตาม ป่าตามทุ่งไร่ทุ่งนากลางค่ำกลางคืนก็เห็นเป็นประจำอยู่แล้วคือผมเชื่ออยู่แล้วเรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโอเค ส่วนตรงนี้ชัดนะ ตรงนี้5ตรงนี้5 5ก่อน นี่คือความเชื่อแล้วก็มีอีก มีอีกในคลิปเดียวกันนี่แหละมีคลิปเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวผมจะ เดินไปให้คลิปมันถึงเลยแล้วกันในข่าวนี้แหละ แล้วก็จะมีนายกเนาะมีนายก มาร่วมงานด้วยนายกมาร่วมงานด้วยนายกเศรษฐา นี่นะ มีช่วงหนึ่งที่ ข่าวเขาออกเนาะ ไปดูตรงที่นายกพูดเลยแล้วกัน
ที่จะสนับสนุน
ให้พวกเราดู
เทศกาลทุกเทศกาล ในทุกๆจังหวัดสนับส
ก็บอกว่า เราไม่ต้องสนใจเนื้อข่าว ผมจะให้พวกท่านดู ตัวเลขในส่วนตัวเลขของเราให้พวกท่านดูตรงก้อนเมฆเนี่ยข้างหลังเนี่ยฉากหลังเนี่ย ฉากหลังนายกเนี่ย ให้พวกเราดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูพวกเราดูนะตั้งใจดู
นุนให้ เมืองหนองคายและเม มืองอื่นๆที่เป็น อาจจะใช่ว่าเป็นเมืองรอง ให้มี
เห็นหรือยัง ในคลิปวิดีโอผมอาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ แต่เห็นตัวเลขเนาะ เห็นตัวเลขไหม เดี๋ยวนะ อาจจะ เห็นไม่หมด ขยับนิดนึง เรายังเห็นยัง เห็นได้ยังยังไม่เห็นยังไม่สุด ยังไม่สุด เดี๋ยวย่ออีกนิดนึงขออภัยพวกเราทนดูสักนิดนึงนะผมมีนี่คือข้อมูลตัวเลขของพวกเรา เห็นแล้วตอนนี้เต็มจอแล้วเต็มเห็นหมดทุก เห็นเต็มแล้ว เห็นไหมพวกท่านเห็นตัวเลขไหม ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นก้อนเมฆเนี่ย เห็นไหม เห็นแล้ว เห็นแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นเลข5นี่เลข5แต่ตรงนี้ ไม่ชัดผมบอกว่าไม่ชัดเป็น2หรือเป็น4ตรงนี้ไม่รู้แต่ตรงนี้5ตรงนี้ก็ ผมก็บอกว่าไม่ชัดไม่ชัดเหมือนกันในสายตาผมนะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เข้าใจว่า ให้พวกท่านดูเอาเองเข้าใจว่า ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนกัน กึ่งหนึ่งดูเหมือน7อีกใจหนึ่งดูเหมือน9อีกใจหนึ่งก็ เหมือน3หรือไงแต่ดูคล้าย7มากกว่าถ้าดูรวมทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คล้าย7หรือคล้าย9นี่แหละเนาะพญานาคก็ไม่7ก็9เนาะ แต่ตรงนี้5เนี่ยเป็นตัวเลขนี่มันเตะตาผมเปิดข่าวดูผมก็ไม่ได้ตั้งใจดูเลขนะตัวเลข เนี่ยแต่ถ้าดูแค่ดูเสาถ้าดูเสาจิ้มเนี่ยเสาพญานาคจิ้มเนี่ยก็มี2เลขแค่ตรงนี้แหละนี่เนี่ย ที่พอดูเป็นตัวเลขได้ เนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้2จุดนะคลิปนี้2จุดแล้วก็มีอีก คลิปหนึ่งคลิปนี้ของไทยรัฐเหมือนกันของไทยรัฐ ก็ เขาบอกว่ามาน้อยแต่มานะบั้งไฟพญานาค9ลูกตรงนี้น่า จะถ่ายที่ ข่าวที่บ้านท่าสวรรค์ บ้านท่าสวรรค์ที่บึงกาฬ ที่ขึ้นตอนดึกๆ ที่ขึ้น9ลูกตอนดึกๆ3 ทุ่มกว่า ที่เขาบอกว่าเกือบจะไม่เห็นแล้วใจถอดใจแล้วแต่ก็เห็นใช่ไหม ผมย้อนผมไล่มาให้ดูก็กล้องเขาแพนไปนั่นแหละ
เย็นเพื่อรอดูเอาเมื่อกี้มีบางลูกพุ่งออกไป
นะพวกเราดูท้องฟ้านะพวกเราดูท้องฟ้า
พุ่งออกไปจากฝั่ง อันนั้นไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่บั้งไฟนะคุณผู้ชมฮะ
อึ๊บ พอมาถึงตอนนี้นี่ผมเห็นแล้วสะดุดตาผม สะดุดตาผมเนาะพวกเราเห็นเนาะตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหม โอเคยัง นี่นะ ตรงนี้ดูตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น2ตัวเนี่ยผมมองตรงๆตรงนี้เห็นเป็น09ถ้ามองอีกเหลี่ยมหนึ่งที่เป็น แนวนอนเหมือนกันนะก็จะเป็น60หรือ05เป็นเหลี่ยมๆหรือ05 05หรือ09หรือ06ตรงนี้แหละ เห็นไหม เนี่ยเป็นก้อนเมฆเนี่ยลายดำๆเลยนะอย่าดูสีขาวนะถ้าดูสีขาวก็เป็น สว่างๆเนี่ยมันจะเป็นเลข5จะเป็นเลข5ถ้าดูสีขาวสว่างๆอ่ะ แต่ว่าดูสีดำเนี่ยพอดีผมเห็นเป็นสีดำเนี่ยสีดำเนี่ย0 06หรือ09หรือ จะว่า05ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะท่านดูนี่แหละตรงนี้แหละ เนาะตรงนี้09แหละเนี่ยเขาบอกว่า <laughs> น่าจะเป็น9แหละบั้งไฟพญานาคมา9ลูกเนี่ย ตรงเนี้ย เอาประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือเห็นส่วนตัวผมที่มันสะกิดใจผมนะ ถ้า มีบุญเนาะพวกเรามีบุญก็คงจะถูก ประมาณนี้แหละประมาณนี้ประมาณนี้ ตรงนี้ ชัดเจนเมื่อกี้ก็ ตรงนายกเศรษฐา แล้วก็นี่ตรงนี้ชัด ตรงนี้ชัดมากเนาะพวกเราเห็นชัดมากเลย หลายคนจะดูแต่บั้งไฟเนาะแต่ลืมไป หลายคนลืมไปพวกเราสรรหาตัวเลขโอเคข้อมูล ก็ถือว่า เนาะถ้า เลขออกมาจริงก็คง ต้องทำบุญบ้างแหละเนาะ ก็ถือว่าพญานาคให้โชคก็แล้วกัน เอาง่ายๆพญานาคให้โชค เนาะชัดเจน ชัดเจน5นี่ชัดเจนเลยนี่5ชัดเจน พวกเราไปดูในคลิปของไทยรัฐนั่นแหละผมเอานำข้อมูลที่ผมเจอ มาฝากพวกเราในช่องของผมเนาะ ใครดูก็ ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากโอเคหวังว่าทุกคนจะโชคดี ในงวดนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ